คนวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีบอลนะครับ ผมใช้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับเนี่ย เฮ้ย แหลกอีกแล้วอะ โทรศัพท์ผมยิ่งแหลก โอ้ยบอลชอบไปข้างหลังดีนักดีนะวะ ไรวะ เฮ้ย กวนวะ อันนี้นะครับผมก็เป็นแชมป์ผมตีบอลได้ถึงสิบเจ็ดสิบสองนะครับ ผมก็ตี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย บอลบอลมันชอบไปข้างหลังเอ เอ็ม บี ซี เฮ้ย กวนแล้วว่ากวนแล้ว ผู้พัฒนาก็ปรับเปลี่ยนใหม่หน่อยดิ เฮ้ยเหมือนเหมือนผมจะจะไปเออตอนแรกผมแค่เจ็ดเจ็ดสิบสองนะทุกคน จะไปร้อยไหมวะเนี่ย โอ้โหไปร้อยครั้งแรกในชีวิต ก็คือชนะแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวตาหน้าผมจะเล่นระดับสุดท้ายเลย ให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี ระดับสุดท้ายนะครับ ระดับที่ยากที่สุดแล้วในเกมไม่มีใครชนะได้ อู้หูเล่นไปสามนาทีละ เฮ้ยเหมือนดาบจะเปลี่ยนใหม่วะเมื่อกี้ดาบสีม่วง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ให้หลงกด เฮ้ย ครับ โอ้ เครื่องเป็นอะไรวะเมื่อกี้บั๊ก สูงสุดของผมเลยเนี่ยผมผมยังไม่ได้มาไกลเท่านี้เลย น้อง
หินของพวกชาวบ้านกับตำนานของศิลาสังกราจารย์ ไม่ด็อกเตอร์โจนส์ เราต่างเจอข่าวลือมามากมายนะ ผมจำได้ว่าที่ฮอนดูรัสคุณโดนกล่าวหาว่าเป็น
เออบักบักก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ภารกิจผมก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
แล้วเรื่องที่เจอ